สวัสดีค่ะลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจากฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้ไหนๆเข้ามาชมกันแล้วนะคะ ปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามช่องพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ว่าปุ้ยมีรถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหนที่สวยๆนะคะ จะพามารีวิวค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ด้านหลังของปุ้ยค่ะพิเศษสุดๆเลย วันนี้นะคะ เปลี่ยนจากรถกระบะนะคะ มาเป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่ขายดีที่สุดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Ford Everest นะคะ รุ่นนี้ค่ะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรค่ะ มาที่เขาเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตัวนี้ให้แรงม้าที่ 180 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะคะที่ 420 นิวตันเมตรค่ะ ตัวนี้ทำงานคู่กับ เกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดนะคะ รวมถึงในตัวของชุดแต่งค่ะ ยังคงจัดหนักจัดเต็มแบบเป็นสไตล์อเมริกันเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ พร้อมกับระบบความปลอดภัยของตัวรถที่ปุ้ยจะอธิบายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากตัวด้านหน้านะคะ ในชุดของ F150 Spider ค่ะ เขาก็จะมาด้วยสัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะแบบนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะเรานะคะเพิ่มความพรีเมียมหรูหราให้กับตัวรถ ด้วยการทำเป็นสีดำเงาแบบ Black Glossy นะคะ และตัวนี้ค่ะเราก็เลยทำชุดด้านหน้าทั้งหมดเป็นสีดำเงาหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดกระจังนะคะ ฟอนต์อักษรคำว่า Ford รวมถึงชุดกันชนด้านล่างด้วยค่ะ ในส่วนของชุดกันชนด้านหน้าเราจะเห็นว่าตัวนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์นะคะ ที่เป็นเซ็นเซอร์ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ พร้อมกับระบบความปลอดภัยที่เรียกว่าระบบเตือนการชนด้านหน้านะคะ พร้อม ตรวจจับคนเดินถนนนะคะ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ จะใช้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยตัวนี้ด้วยค่ะ เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดอักษร Everest ค่ะ ตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะคะ ติดตั้งมาให้เพิ่มเติมจากที่โรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของสัญลักษณ์ของตัว F150 Spider ของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของชุดไฟตัว C นะคะ รวมถึงคาร์บอนที่เป็นสัญลักษณ์ของใยแมงมุมแบบนี้ด้วย ขาดกันไปไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟหน้าค่ะ ตัวนี้เป็น Bi LED Projector อยู่แล้ว แต่เราทำการ custom นะคะ ตัวไฟหน้าตัวนี้ค่ะ ให้เป็นสไตล์ Mustang นะคะ ตัวนี้เราก็เลยเพิ่มในส่วนของชุดวงแหวนนะคะ แล้วก็ตัวภายในลูกแก้วที่เป็น Red Devil Eye แล้วก็ตัวครีบ Mustang เพิ่มเติมเข้าไปให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ รวมถึงตัวนี้นะคะ เราก็ยังใส่ชุดครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้ที่เป็นสี Black Glossy เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของชุดด้านข้างตัวนี้ค่ะ เราก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อทรงเรียบแบบนี้นะคะ ขนาด 4 นิ้วค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของ F150 Spider ของเขานะคะทำด้วยติดตั้งเป็นสี Black Glossy เช่นกัน ในส่วนของชุดเซ็นเซอร์ด้านข้างตัวนี้นะคะ เขาจะมีด้านซ้ายขวาเลยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ร่วมกับระบบความปลอดภัยนะคะ ที่มีชื่อว่าตัวระบบถอยจอดอัจฉริยะของเขานี่เอง ซึ่งมีในรถรุ่นนี้ด้วยค่ะ มากันที่ในส่วนของชุดแม็กแล้วก็ยางกันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ จากเดิมนะคะเป็น 120 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนเพิ่มเติมให้เป็นล้อแม็กนะคะของ Fuel ค่ะ Vapor นะคะ ชุดแม็ก Fuel เป็น Fuel แท้นะคะ สัญลักษณ์ของเขาชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นลักษณะของตัวนี้ตัวนูนขึ้นมาด้วยค่ะ ตัวยางนะคะยังคงเป็น BF Goodrich เป็นยาง All Terrain ค่ะ ตัวนี้เหมาะสมกับการวิ่งในถนนปกติที่สุดแล้วนะคะ และตัวนี้ค่ะเราทำการใส่ซีรีส์ยางนะคะที่ 28560 R18 นิ้วค่ะ แล้วตัวนี้นะคะนอกจากนั้นเองเรายังเพิ่มในส่วนของ offset ของตัวล้อนะคะเป็น-12 นะคะ เพื่อให้ตัวรถเนี่ยค่ะมันพอดีกับในส่วนของซุ้มล้อที่ยื่นออกมานะคะ ในตัวของการใส่ offset ล้อตัวนี้นะคะ เราก็จะมีการมีช่างผู้ชำนาญการในเรื่องของช่วงล่างนะคะ เป็นคนดูให้นะคะว่าถ้ารถที่ใส่ชุดแต่งแบบไหนนะคะ เราจะใส่ offset ล้อเท่าไหร่เพื่อให้มันเหมาะสมกับตัวรถค่ะ ตรงนี้เราก็ทำเรื่องของความใส่ใจให้กับลูกค้ามากๆเลยนะคะ ด้านข้างค่ะในส่วนของชุดครอบแก้มด้านข้าง หรือตัวจะเป็นมือจับก็ตามนะคะ หรือว่าจะเป็นกระจกมองข้างก็ตามนะคะ ในตัวนี้ตัวเดิมเนี่ยของเขาจะเป็นโครเมียม ตัวนี้เราทำการเปลี่ยนนะคะ ให้เป็น สีดำเงานะคะแบบ black glossy ค่ะ รวมถึงในตัวของชุดกันสาดด้านบนเราใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนั้นเองค่ะในส่วนของชุดบันไดนะคะ ด้านข้างเราก็ยังทำเป็นสี black glossy ให้ทั้งหมดเลย เพื่อให้รถคันนี้เนี่ยดูมีความหรูหราพรีเมียม แต่ยังไม่ทิ้งสไตล์ความเป็นสปอร์ตนะคะ เพราะเรายังทำในส่วนของชุด wrap หลังคาด้านบนนะคะ ให้กับคุณลูกค้าตัวนี้เราจะตัดด้วยสีดำเงานะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถ ตัวการ wrap หลังคาเราจะไล่มาถึงที่สเกิร์ตตรงไฟเบรกด้านหลังเลยนะ มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของชุดด้านหลังตัวนี้ค่ะ เราก็ใส่เป็นชุดไฟ GLC ค่ะ ตัวนี้เป็นเปลี่ยนยกโคมนะคะ ติดตั้งเป็นปลั๊กตรงรุ่นเช่นกันค่ะ ก็จะเป็นไฟ LED แล้วก็วิ่งเป็นเส้นแบบนี้ให้นะคะ ด้านหลังค่ะทำเป็นสีดำเงาด้วยสี Black Glossy เช่นกัน จากเดิมที่เป็นสีโครเมียมนะคะ รวมถึงในตัวของชุดกันชนด้านท้ายค่ะ รวมถึงตัวนี้ยังมีไฟตัดหมอกนะคะ จากเดิมที่เป็นไฟทับทิมปุ้ยเปลี่ยนให้เป็นไฟ LED แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ชุดกันชนท้ายด้านหลังที่จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะกะระยะถอยหลังทั้งหมด 4 จุดนะคะ รวมถึงกล้องหลังด้วยค่ะ ด้านหลังตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นฝาท้ายแบบ hand free นะคะ การใช้งานง่ายมากๆปุ้ยแนบคลิปเอาไว้ให้แล้วนะคะ และภายในห้องโดยสารด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วค่ะ ในรุ่นนี้ Titanium Plus นะคะ เบาะด้านหลังจะเป็นเบาะพับแบบไฟฟ้านะคะ และตัวนี้เรายังทำการติดตั้งในส่วนของชุดพรม 9D นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 24 ชิ้นเลยค่ะ มีแบบให้เลือกมากมายเลยนะคะ ในส่วนของชุดพรมตัวนี้ทำความสะอาดง่ายดูดฝุ่นง่ายนะคะ ป้องกันในเรื่องของไรฝุ่น แล้วก็ป้องกันเรื่องการหกเลอะเทอะของตัวน้ำได้ด้วยนะคะ เรียกว่า เราใส่ใจทุกเรื่องเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับรถของคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยปุ้ยภูมิใจจะนำเสนอมากๆเลยนี่นะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเราจะติดตั้งในส่วนของชุด ไฟนะคะ Ambient Lighting ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันเนาะ ตัวชุดไฟ Ambient Lighting ตัวนี้นะคะปุ้ยติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าภายในห้องโดยสารค่ะ ตัวนี้นะคะจะยาวไปถึงแถว 2 ด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะทำการควบคุมนะคะในการเปลี่ยนสีไฟ ด้วยการโหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ควบคุมผ่านหน้าจอมือถือของเราเนี่ยแหละค่ะ สามารถเปลี่ยนกันได้ถึง 2,800 กว่าเฉดสีเลยนะคะ เรียกว่าใช้งานง่ายมากๆ เป็นรถสไตล์ยุโรปอย่างแท้จริงเลยค่ะ ในส่วนของชุดภายในห้องโดยสารของเขานะคะ ก็ยังมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะหนังจากโรงงานนะคะ ที่เข้ารูปเรียบร้อย รวมถึงตัวนี้ค่ะยังเป็น ระบบพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแบบ e-pass นะคะ ที่ด้านซ้ายมือของเขานะคะ ก็จะควบคุมในเรื่องของระบบหน้าจอ Multi-Touch นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Sync 3 ตัว Sync 3 นี้ไม่ต้องพูดกันถึงเรื่องความชาญฉลาดของเขานะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ พร้อมกับ Navigator นะคะ ตัวนี้สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยค่ะ ระบบแอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบแอร์แบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาไม่จำกัดอุณหภูมินะคะ ตั้งได้เรียบร้อยเลยค่ะ ระบบเกียร์นะคะ ก็จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดค่ะ รวมถึงในตัวนี้นะคะ ที่เป็นระบบควบคุมการถอยจอดอัจฉริยะนั่นเองค่ะ มาที่พวงมาลัยทางด้านขวามือตัวนี้นะคะเขาก็จะมีในเรื่องของ Limit Control นะคะที่เป็นการตั้งระยะห่างของรถคันหน้าได้ด้วยค่ะรวมถึงตัวนี้นะคะเรายังมีในส่วนของ Lane Keeping นะคะระบบความปลอดภัยแล้วก็ระบบเตือนการขับขี่นะคะ Driver Alert เพิ่มเติมให้ด้วยค่ะตัวนี้นะคะระบบไฟหน้าของเขานะคะตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟหน้าแบบออโต้นะคะรวมถึงในกรณีที่เราบรรทุกหนักนะคะเราสามารถตั้งระยะนะคะของตัวไฟหน้าไม่ให้มันเชิดจนเกินไปเพื่อไม่ให้ไปรบกวนสายตาของรถคันอื่นด้วยค่ะรวมถึงตัวนี้นะคะเราสามารถหรี่ไฟห้องภายในหน้าจอนะคะหน้าจอขนาด 4.2 นิ้วหน้าจอ TFT ตัวนี้ค่ะเวลาที่เราวิ่งกลางคืนนะคะถ้าไฟตัวนี้มันรบกวนสายตานะคะตัวนี้เราก็สามารถจะหรี่ไฟภายในห้องโดยสารได้ไฟตรงหน้าจอตัวนี้ได้ด้วยค่ะกระจก ด้านข้างนะคะตัวนี้เขาก็ยังปรับพับไฟฟ้าให้อีกด้วยค่ะอ๋อรวมถึงตัวนี้นะคะกระจกมองข้างของเขานะคะพิเศษเลยเขาจะเป็นแบบเลนเว้านะคะรวมถึงตัวนี้เราจะมีตัว Blind Spot นะคะที่เป็นเซ็นเซอร์ที่เตือนในส่วนของจุดอับสายตานะคะในกรณีที่มีรถแซงเข้ามานะคะแล้วเรามองไม่เห็นตัวนี้เขาจะเตือนเป็นไฟสีส้มด้านข้างกระจกเล็กๆแบบนี้ค่ะ เรียกว่าครบถ้วนกันทั้งชุดแต่งนะคะระบบความปลอดภัยค่ะที่สำคัญนะคะโปรโมชั่นตัวนี้คุ้มมากๆเลยนะคะจากราคาตั้งจำหน่ายของเขาที่ 1,599,000 บาทค่ะวันนี้นะคะเราจำหน่ายเพียง 1,499,000 บาทนะคะได้ส่วนลดจากราคาตัวรถไปแล้วยังได้ชุดแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้อีกไม่คุ้มค่าตรงไหนเอาปากกามาวงเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะปุ้ยก็ต้องขอขอบคุณคุณไปแล้วก็คุณเป็ดนะคะกรรมการผู้จัดการนะคะจากบริษัท Keppel Public Utility Thailand ค่ะที่เป็นผู้ไว้วางใจนะคะให้ปุ้ยดูแลรถยนต์ฟอร์ดคันใหม่ของลูกค้านะคะให้ปุ้ยช่วยดูตกแต่งนะคะแล้วก็ทำเรื่องจัดไฟแนนซ์นะคะรวมถึงส่งมอบรถยนต์กันที่จังหวัดนนทบุรีค่ะเดี๋ยวบ่ายนี้นะคะเราไปดูบรรยากาศการส่งมอบกันค่ะก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนะคะที่ไว้วางใจให้ปุ้ยนะคะดูแลรถคันใหม่ของท่านนะคะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งติดตามค่ะเพื่อให้ไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดคันต่อๆไปนะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์รถกระบะนะคะไม่ว่าจะเป็น4ประตูหรือกระบะแคปนะคะ High Series Low Series เราจัดให้แบบเต็มๆเลยนะคะคันนี้ค่ะไม่ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะเป็นแบบไหนปุ้ยยังแต่งรถให้ลูกค้าแบบเต็มที่เหมือนเดิมนะคะวันนี้เราไปกันก่อนค่ะเดี๋ยวลากันไปด้วยรถหล่อๆคันนี้เลยนะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ